thank you เนลูกหลานศรัทธาญาติโยมอยู่ในความสงบวันนี้พระในวัดของเราตามรายงานพระ43รูปลงมาฉัน36งดชันเจ็ดนาคหนึ่งในวัดของเราในขณะนี้นะ วันนี้เป็นวันที่สามพฤศจิกายนพุทธศักราช2559กระถินวัดต่างๆก็เขมงวดไปเรื่อยๆเดือนสิบสองเพนเป็นวันสิ้นเขตกระถินจากนี้ไปก็คงจะไม่นานก็ค <c> ง <oughs> หมดเขต จะถินหมดเขตก็ออกพรรษาแลวหนึ่งเดือนนะออกพรรษาและหนึ่งเดือนเป็นหมดเขตของกฐินจากนั้นก็เป็นผ้าป่าแล้วจะจัดใหญ่ขนาดไหนก็เป็นผ้าป่าไม่ไม่ใช่กฐินกฐินนี่หมด <c oughs> พระบัญญัติของพระพุทธเจ้าแต่ถึงยังไงพระเนรลูกหลานศรัทธาญาติโยมทุกๆุก,ท,กท่าน หลวงพ่อในนามที่ว่าเป็นหัวหน้าของวัดหลวงพ่อเองก็มีแต่ย้ำเตือนกล่าวย้ำอยู่เสมอไม่ให้ตั้งอยู่ในความประมาทเหมือนกับชาวนาชาวนาพ่อแม่ลูกอยู่ในธรรมบท วันไหนท่านก็เตือนกันก่ลาวย้ำกันว่าจะตั้งอยู่ในความประมาทพวกเราให้พร้อมให้ประกอบคุณงามความดีให้คิดดีทำดีพูดดีพอต่อมาก็คนหนึ่งตายตายก็ไม่มีผู้ใดสลดสังเวชเพราะว่าเราได้คิดไว้แล้วอีกสักวันหนึ่งข้างหน้าพวกเราจะต้อง แยกย้ายกันเพราะต่างคนก็ต่างคิดในใจต่างคนก็ต้องต่างประกอบคุณงามความดีไว้ในใจเราคิดไว้แล้วว่าอีกสักวันหนึ่งข้างหน้าเพราะทั้งการกล่าวย้ำเตือนกันถึงภัยที่จะมาถึงดีกว่าที่พวกเราไม่คิดขนาดพวกเราย้ำเตือนกันขนาดนั้นพอถึง ภัยวิบัติมาถึงจริงๆบางทีก็ใจสั่นขาสั่นแขนสั่นทำอะไรไม่ถูกอีกเหมือนกันทั้งที่เราคิดไว้แล้วถ้าคนไม่เคยคิดจะเลยไม่เคยคิดว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นมาในกลุ่มในหมู่ในคณะของเราเลยในเมื่อนั้นมาถึงพวกเราจับอะไรไม่ถูกจับท่นจับจับต้นชนไปลายไม่ถูกเพราะอะไรเพราะว่า ไม่คาดคิดแล้วขอให้พวกเราทุกๆท่านที่กล่าวทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้กล่าวย้ำว่าให้พวกเรากลัวขยาดต่อมรณะภัยแต่พระพุทธเจ้าในลักของพุทธศาสนากอย่างที่หลวงพ่อเคยย้ำเคยกล่าวพระพุทธองค์ว่าให้ระลึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออกอันนี้ก็คือที่พระพุทธองค์ได้ตรัส ว่ากล่าวแนะนําสั่งสอนพวกเราเพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่ท่นนะอยู่นสถานที่ใดสรุปแล้วคืออย่าตั้งอยู่ในความประมาทประกอบคุณงามความดีไปเรื่อยๆให้มีสติสัมปะชัญญะอยู่กับตัวเองจนตลอดเวลานั่นแหละเลิศประเสริฐที่สุดถ้า,าว่าขาดสติก็คือขาดความเพียรขาดเรื่องจิตภาวนาถ้าจิตใจอยู่กับตัวเองถึงจะอยู่ในอริยบทใด ก็คือความเพียรติดต่อสม่ำเสมอนี่แหละคือการภาวนาสำหรับพวกเราผู้ปฏิบัติแต่โดยมากมันจะขาดนั่นแหละเป็นส่วนมากแต่ถึงจะขาดเป็นส่วนมากก็เถอะอันนั้นคือเราก็คิดว่าอันนั้นคือไม่ไม่ใช่ทำคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ทำคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ดีพระพุทธเจ้าก็ดี ท่านว่าให้มีสติสัมปชัญญะให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เพราะนั้นขอให้พวกเราให้มีสติอยู่กับตนเองการอยู่กับตนเองมีสติอยกับตนเองนั่นแหะเหมือนกับภาวนาอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าว่าพวกเรานั่งขัดสมาธินั่งหลับตาขัดสมาธิก็จริงอากับกิริยาคือนั่งสมาธิแต่ใจของเราปุ่งฟุ้งออกไปข้างนอก ไม่อยู่ในไปไม่รู้ว่อยู่ในทวีปไหนประเทศไหนไปมัว่วสุมร้านอาหารไหนคุยกันอยู่ที่ไหนอันนั้นคือการส่งออกไปข้างนอกถึงจะนั่งภาวนาอากับกิริยาคือการนั่งภาวนาแต่ว่าจิตใจของเราส่งสายออกไปข้างนอกอันนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ภาวนานั่งคิดนั่งปุง่งนั่งฟุง้งนั่งส่านเ,าเพราะนั้นเรื่องภาวนาเนี่ย ท่านไม่ได้มีอากับกิริยานั่งแต่ว่าให้มีสติสัมปชัญญะอยู่ในทุกอริยบทอันนี้ให้พวกเราให้เข้าใจเอาไว้น,นี่แหละคือภาวนาคือทําจิตให้อยู่กับตัวเองจะทำยังไงจึงจะทําได้ก็ต้องฝึกหัดไปทีละน้อยละน้อยละน้อยนะในเมื่อเราฝึกหัดไปทีละน้อยละน้อยต่อไปมันก็เป็น นิสัยเรือว่าเป็นที่ตั้งใจและเป็นที่มุ่งม,มุ่งมั่นที่เราจะจะทำให้จุดนั้นให้ได้ในเมื่อเราทำมีความพยายามมีความตั้งใจอยู่อีกสักวันหนึ่งมันก็สั้นเข้ามาสั้นเข้ามาเหมือนกับทีแรกเอาเลี้ยงบัวเลี้ยงควายมันไปหากินห่างไกลต่อไปเราก็พยายาม ดูแลปกป้องเข้ามาเรื่อยๆผลในสุดแล้วก็มัาเอาเชือกมัดผูกติดกับหลักจากนั้น,น,น,นมันก็นอนมันก็นอนพอมันจะขยับเราก็รู้วหลมันจะขยับเพราะอะไรสติเราทันมันนี่ก็เหมือนกันใจของเราทีแรกมันก็อยู่ห่างไกลไม่รู้ไปทวีปไหน แต่เรามีความพยายามมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นพยายามน่วงเอาสติเข้าไปจับไปไล่ต้อนมาให้มันอยู่เข้ามาอยู่ในในกายของเราเผลในสุดพอมาอยู่กำหนดลมหายใจเขาออกมันก็อยูอ่ถึงจะอยู่ก็เถอะมันก็ยังปุ่งออกไปข้างนอกอยู่เป็นบางครั้งแต่ก็พยายาม พลนที่สุดมันก็เน,น่งสติกับจิตควบคุมกันอยู่จากนั้นก็เน,น่งพอเน่งเสร็จแล้วพอมันจะขยับสติแล้วก็ทานมันอีกขณะที่ใจมันจะออกจากเคลื่อนจะขยับออกจากที่นี่แหละมันเราถ้าเรามีความพยายามมีความตั้งใจอยู่มันจะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะเพระาะนั้นขอให้พวกเราทุกท่กทานอันนี้ก็คือวิธีการที่จะทำจิตใจให้สงบ ให้มีสติสัมปชัญญะในการก้าวเดินและการเป็นอยู่ทุกกริยบทในเมื่อจิตใจสงบเป็นพื้นฐานพอสมควรแล้วนะเราจะนำมาพิจารณาทางด้านปัญญาก็เป็นเกิดปัญญาที่แท้จริงได้เพราะอะไรเพราะว่าจิตไม่หิวไม่หวยจิตเป็นสมาธิจิตเน่งจิตฝึก ดีพอสมควรแล้วไม่ใช่ฝึกดีแล้วนะจิตฝึกฝึกดีพอสมควรแล้วนะในเมื่อจิตฝึกดีพอสมควรแล้วเราจะให้มันทำการงานเรื่องอะไรคิดเรื่องอะไรพิจารณาเรื่องอะไรนะเห็นได้พิจารณาอสุภะปฏิกูลพิจารณาโลกกรรมำแปดรุลาบยศเสนเสริญสุขสุดแท้แต่ใจของเรามัน ไข,ขว้าแลวมันติดข้องอยู่จุดไหนเราก็พิจารณาพิจารณาเปรียบเทียบโลกเ,เปรียบเทียบนอกเปรียบเทียบในเปรียบเทียบโลก,โลกวัะสงสารอยากจะให้ได้อย่างใจเราทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ไหมใจในเมื่อจิตใจของเราเป็นสมาธิแล้วเราจะพิจารณาจุดใดมุมใดมันก็โน้มน้าวข้ามาหาสู่ธรรมมันก็เห็นสู่จุดอันใจจังทุกขังอนัตตาทั้งนั้น ทางนั้นเพราะอันนั้นคือจุดใหญ่เออพราะสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ใช่ตัวตนของเราที่จะเราไปตกแต่งได้เด็กตกแต่งได้อยู่ร่างกายตกแต่งได้ขนาดไหนมันหิวก็เอาอาหารให้ทานกรหายน้ําก่อนดื่มน้ำให้กินออแต่ถึงจะก,กินหายดื่มหิวก็หายขนาดไหนก็เถอนะแต่ความแก่ของร่างกายมันเป็นไปตามสภาพของมันเนี่ย เราต้องคิดดูจุดนั้นอีกเลี้ยงพอประทังประทังประทังไปผลในสุดมันก็ถึงจุดจบของมันอีกเหมือนกันเพราะฉนั้นจุดใหญ่นะั่นคือจุดนนในจังตัวนั้นของไม่เที่ยงสิ่งไหนไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกสิ่งไหนเป็นทุกสิ่งนั้นเป็นมิใช่ตัวตนของเราสิ่งเหล่านี้เราจะพิจารณาในมุมมองใดก็ให้เห็นเห็นมุมมองของแนวความคิดของเราเราไปติดไปค้องอยู่ในลาบ ในเงินในทองในทรัพย์สมบัติทรัพย์สมบัติเหล่านั้นมันเป็นของเราจริงไหมในเมื่อจิตใจของเราผ่านสมาธิจิตใจของเราเนิ่ง่ะเราพิจารณากันกรองดูจุดนั้นอีกมันก็ไม่น่าจะใช่อันนั้นเพียงปัจจัยอาศัยชั่วครั้งชั่วคราวเมื่อยังมีชีวิตอยู่ก็มีความหมายมีความจําเป็นในเมื่อเราตายไปแล้วสมบัติก็เป็นสมบัติของแผ่นดินเป็นของโลกไปไม่ใช่ของผู้หนึ่งผู้ใด ใครไปรับไปก็คือว่าเป็นของคนนั้นอีกสักวันหนึ่งคนนั้นก็ทิ้งไปทิ้งไปอีกก็ไม่ใช่ของผู้หนึ่งผู้ใดไปอีกอันนี้เป็นสมบัติมันอยู่ในโลกเนี่ยในเมื่อเราจิตใจของเราผ่านความสงบเราจะพิจารณา,าในมุมใดเรื่องลาบก็ดีเรื่องยศก็ดีเรื่องสรรเสริญก็ดีเอ,อเมื่อเขาสรรเสริญเอเมื่อขณะยังมีชีวิตอยู่ก,ก็ดีคนยกยอปอปั้นสรรเสริญเออ แต่เมื่อเราตายไปแล้วนะตัวของเราได้อะไรก็ใช่มีชื่อเสียงอยู่แต่ชื่อเสียงเหือดแห้งหายไปตามลําดับอีกเหมือนกันแต่จะ่าไปคิดว่าเขาจะสรรเสอรอิญทั้งหมดไม่ใช่นะพวกที่ด่าเราก็มีตั้งเยอะแยะไปอย่างพระพุทธเจ้าของเราก็เหมือนกันบรมครนะูท่านทําคุณกน,นูประการให้กับโลกมากตอกมากออคนที่ต่อต้านพะพุทธศาสนาก็ไม่ใช่น้อยอีกเหมือนกัน คนที่ต่อต้านก็นคือคนที่นินทานั่นแหละเพราะนั้นลาบยศจนเสริญสุขทุกโลกกระทำแปดมันอยู่ในโลกเนี่ยเพราะนั้นเราอยู่ในสถานะไหนเราก็รับแต่เราก็รู้ทั้งรับด้วยทั้งรู้ด้วยวันมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามันไม่ใช่ของจิรังถาวรมันอยู่ในไตรลักษณ์ทั้งหมดนี่แหละ เพียงโลกกระทำเท่านี้เราก็พิจารณาให้เห็นแต่บางท่านบางคนพิจารณาถึงมรณะพิจารณาถึงอสุภะพิจารณาถึงความตายพิจารณาถึงอย่างอื่นไม่ชัดเจนแต่พอพิจารณาถึงโลก,กธระทแปดมันชัดเจนพราะเราเราอยู่ในสถานะไหนแต่อย่างพระกรรมฐานไม่มีโลก,กธรรมำแปด อย่างเป็นพระน้อยพนุมเราก็ต้องเพิจารณาถึงมรณะนุสติและเลิกถึงความตายอีกสักวันหนึ่งนะเห็นไหมพระหนุม่มพระน้อยตายเด็กต้นหนุ่มกว่าเราตายมีเห็นไหมเราเป็นอย่างนั้นบ้างไหมอันนี้เราอยู่ในสถานะไหนเมื่อเมื่อจิตใจของเราผ่านความสงบจิตใจของเราสงบนั่นคือว่าสงบคำนี้แหละจุดนี้แหละเป็นพื้นฐาน ถ้าเราจิตใจสงบเป็นพื้นฐานแล้วเราจะพิจารณามองอันไหนมันจะเห็นชัดเจนในสถานะหรือในเรื่องนั้นๆในขณะนั้นๆในเมื่อมันเห็นชัดเจนมันก็ดิ่งเข้ามาหาตัวผู้รู้คือใจทั้งหมดมันไม่ใช่อื่นไกลใจไปผูกไปผูกพันใจไปให้ความสําคัญความรู้สึกนึกคิดของเราไปให้ความสําคัญไปอุปโลกขึ้นมาว่าเป็นตัวตนของเรา แต่ที่แท้และสิ่ง่านั้ะมันเป็นตามสภาพของมันอยู่ในกฎอนจญางทุกขอังอนานัตตาจะว่าเงินที่ได้มาเงินร้อยเงินพันเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านใช่เมื่อเราได้มาอีกสักวัน,นมันก็ไปของคนอื่นก็เป็นสมบัติของคนอื่นไปเมื่อเราจ่ายเข้าไปเราใช้ไปคนอื่นก็ได้ไปเขาว่าเป็นของตัวเองเพราะโยชนดกน็อยู่กับกระเป๋าตัวเองไม่นะก็ไปจากคนอื่นอีกผัดเปลี่ยนเวียน,ยนกันไปเรื่อยนี่แหละ อันนี้เราสมบัติผัดกันชมผัดกันใช้เนี่ยถ้าหาว่าเราเ,เราภาวนาจิตใจของเราสงบเราจะมองเห็นภายนอกเราก็เห็นภายในใจของเราการเคลื่อนไหวภายในใจของเราตุกติกตุกติกตุกติก,ตก,ตกความรู้สึกนึกคิดของเราก็เห็นอนิจจังของไม่เที่ยงในใจของเราอีกต่างหากเมันย้อนกลับมาหาตัวผู้รู้คือใจใจตัวนี้ก็เป็นตัวอนิจจังอีกเหมือนกัน มันไปมองข้างนอกว่าเห้เป็นอเนจังแต่ตัวการข้าง,างในเนี่ยเป็นตัวการใหญ่ตัวอเนจังตัวนี้เนี้ยที่มันรู้สึกนึกคิดพอนึกคิดขึ้นมาไปในทางที่ดีก็ดีใจได้เปรียบว่าตัวเองได้เปรียบคิดถูกทําถูกได้ลาบยศจารเสริญสุขมาดีใจมันพองขึ้นมา โวพองขึ้นมากับเป็นอันให้จังกันพอมันเสียไปเสียเลบเสียเล่เสียเหลี่ยมเสียชั้นเสียเชิงไปเสียอะไใจมันตกมันทุกข์นี่แหะมันมันของไม่เที่ยงมันขึ้นมาแล้วมันลงไปมันลงไปแล้วมันขึ้นมามันอยู่มีอยู่อย่างนี้อยู่ในจิตในใจของปุถุชนใจใจของเราที่มันเสื่อมลงไป มันก็ทุกเนเออพอมันมีมันขึ้นมาได้อย่างใจมันก็โฟนเออสรุปแล้วก็คือมันทั้งโูทั้งแฝบทั้งโูทั้งแฝบทั้งฟูทั้งแฝบอยู่ทั้งวันทั้งวันทั้งคืนทั้งเดือนทั้งปีทั้งพบทั้งชาติมันอยู่ในกฎอนิจังทุกขังอณัตายอยู่ในจิตใจนี่แหละ ในเมื่อเรามองเห็นจุดนี้คือใจของเราเป็นอนิจจังของไม่เทียงสิ่งไหนไม่เทียงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ใช่ไหมเ,เพราะมันไหวกวยมันวันไหวกวยแขว่งอยู่มันจะสุขได้ยังไงสิ่งไหนเป็นทุกข์สิ่งนั้นจะยึดว่าเป็นของเราตลอดไปได้ใช่ไหมใจไม่ได้นี่แหละอันนี้แหละคือมาพิจารณาเปรียบเทียบนอก <c oughs> เปรียบเทียบนอกเปรียบเทียบในเปรียบเทียบให้อ เรื่องต่างๆแล้วมันย้อนเข้ามาหาตัวผู้รู้ผลที่สุดมาปล่อยวางที่ใจเราจะไปปล่อยเราจะไปยึดมั่นถือมั่นได้ขนาดไหนใจของเราเนี่ยมันน่าจะรู้เท่ารู้ทันแล้วก็ปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่นเบื่อหน่ายทั้งหมดเบื่อทั้งหมดหน่ายทั้งหมดคลายทั้งหมดจิตใจก็หลุดพ้นจากบ่วงของกิเลสคือราคะโทสะโมหะโลภโกรธหลงในจ,ใจิตใจเป็นไทยเป็นไทย,เป,ไทยเป็นอิสระ ไม่ยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเป็นตัวของตัวเองเป็นตัวของเราเองเป็นเราเองเราจะว่าเราก็ใช่จะเป็นผู้บริสุทธิ์เป็นอมตะจิตอมตะธรรมเ,เป็นสิ่งที่เออยู่ในจิตใจของเราเรารู้จะเรียกอะไรก็ถูกทั้งหมดถ้ามันพ้นทุกข์ไปแล้วหมดกิเลสแล้วนะอถ้ามันยังมีกิเลสครอบคุมอยู่พูดยังไงมันก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของตัวตนของเราอย่างเก่านะเพราะมันยังมีกิเลส ยังเป็นนักโทษอยู่ถ้าเป็นอิสระเป็นอิสระเป็นไทยแล้วนะไม่จิตหมั่นถือมั่นแล้วนะปล่อยวางแล้วนะหลุดพ้นจากอาสวะกิเลสแล้วน,ะนี่แหละความบริสุทธิ์มันไม่ได้อยู่ที่ไหนนะมันออกไปจากใจทั้งหมดโปรดอนุกอห้พวกเราพระเนรลูกหลานคณะสัทธายาติโยนู้ปู่ไฟในการประพฤติปฏิบัติอย่าไปมองข้ามจุดนี้ถึงจะ ภาวนาจิตใจพยายามทําจิตใจให้สงบแต่เมื่อสงบแล้วนะก็พิจารณาเมื่อพิจารณาเห็นตามความเป็นจริงแล้วนะก็ย้อนมาหาตัวผู้รู้คือใจก็ปล่อยวางอยู่ที่ใจทั้งหมดนะหลักธรรมคาสอนของพุทธะนะต่อนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรรับพรนะัตเินะ สภาโรกวินิมุตโตสภาสันตาปา ยาเกตอนุตเรอากาสัมิงอานังนรตังอากังบุญยังปวัติตออาตังอายุวัจวันโนจางยาโสกิติสุขังบาลังอากาสตาตามีทาวีอากาธรรมาสมาติโตเววะปุโตม ตูสัสะพพมังกลาลังรักขันตุสัมเนวตาสัมบุตรทานุภาเวนัสดาสดทเขาวาันตุเตภาวตุสัพพมังกลาลังรักขันตุสัเบเนวตา ราโสทีภาวันตุเต